เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาทำการสปอยสกินสวยๆที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน 1.9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีสกินอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสกินของกล่องพรีเมียมกล่องคลาสสิก หรือว่าจะเป็นชุด X suit นะครับ รวมไปถึงสกินของรถอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะเอามารวมให้คุณผู้ชมได้ดูกันในคลิปนี้นะครับ อาจจะได้เป็นแนวทางในการเตรียม UC เพื่อจะซื้อสกินที่คุณผู้ชมถูกใจที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับ โอเค เราไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าจะมีสกินอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ โอเค ไปดูกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม UC ในราคาที่ถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นราคา ID ต่างประเทศ และโปรโมชั่นราคาคนไทย ที่บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเดิมสุดๆเลย และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ นอกจากเกม PUBG Mobile ด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID @golden เติมเกมได้เลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ชุด x suit ตัวใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Sylvanus x suit โดยที่ผมจะเรียกว่าชุดพลังใบนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำไมชุดนี้เนี่ยผมถึงเรียกว่าชุดพลังใบมันมีพลังอะไรแอบแฝงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราใส่แล้วเนี่ยเราอาจจะดีดก็ได้นะคุณผู้ชม <laughs> โอเค เบื้องต้นนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยจะมีกำหนดการในการอัปเดตเข้ามาในวันที่ 15 เดือน 4 ปี 2022 นะครับ เอาละเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในแต่ละเลเวลในการอัพเลเวลของชุด x suit ตัวนี้เนี่ยมันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้คือเลเวลที่ 1 นะครับ ชุดก็จะประมาณนี้เลย ก็จะเป็นชุดที่แบบดูเรียบๆธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นคล้ายๆกับชุดของเอลฟ์ที่อยู่ในป่าอะไรอย่างนี้นะครับ เลเวลที่ 2 นะครับ เราจะสามารถสั่งให้เพื่อนเนี่ยใส่หน้ากากได้ครับ โดยเพื่อนของเราจะใส่หน้ากากตรงที่หน้าล็อบบี้นะครับ รวมไปถึงนี่เราสามารถเสกขนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใส่หัวเพื่อนแล้วก็หยิบมงกุฎขึ้นมาสวมนะครับ <laughs> นี่ โอ้โห ต่อมาก็จะเป็นรูปลักษณ์ต่อมาของชุดนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามขึ้นมานิดนึงนะครับคุณผู้ชม โดยที่ชุดนี้เนี่ยมันจะไปสวยที่รูปลักษณ์สุดท้ายนะครับ รูปลักษณ์เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ต่อมาก็จะเป็น kill feed ครับ เวลาเรา kill ศัตรูได้ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวๆแล้วก็มีใบไม้ครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นใบอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ไปเดากันเอาเองนะครับ นี่ kill feed พลังใบ และต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในการแสดงท่าทางในเกาะเกิด อันนี้ก็คือการเกิดของเรานะครับ เวลาเราเกิดมาที่เกาะเกิดเราจะแปลงร่างเป็นกวางแล้วก็เป็นเหยี่ยวครับ จากนั้นเราก็จะโผล่ออกมาพร้อมกับมีดสั้น2อัน ถือมีดสั้น2มือแบบนี้เลย บอกได้เลยว่าเท่มาก และนอกจากนั้นเรายังแสดงท่าทางในการเรียกมังกร เป็นมังกรเถาวัลย์ตัวนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของชุดนี้เลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ในการแสดงท่าทางนะครับ คือมันเท่มากๆอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห ต่อมาก็จะเป็นรูปลักษณ์สูงสุดนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันมีใบไม้เขียวๆหล่นลงมาจากชุดนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมเรียกชุดนี้ว่าชุดพลังใบนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเจ้าใบนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับใบของต้นต้นหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถนำไปเคี้ยวได้ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าชุด x suit ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หรือว่าชุดพลังใบนะ เอาละต่อมาผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูการจับมือกันของเกม PUBG Mobile และ Lamborghini เป็นรถซุปเปอร์คาร์ชื่อดังนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โหมีสกินที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีสกินของรถอะไรบ้างแล้วก็จะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ โอเคเบื้องต้นนะครับกำหนดการในการมาของรถ Lamborghini จะมาในวันที่ 25 เดือน 3 ปี 2022 ครับ มากันที่สกินรถคันแรกนั่นก็คือ Lamborghini Esto ครับ ก็จะเป็นสกินของรถดาเซียนั่นเอง บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเราสามารถเปิดประตูของรถเพื่อโชว์ความสวยงามได้ด้วยนะ เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2สีนะครับ นั่นก็คือสีทองแล้วก็สีออกดำๆนะ และความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ มีป้ายคล้ายๆกับ Kill Feed นะครับ เป็นการแสดงโลโก้รถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีออกดำๆนะครับ เป็นสีแบบ metal gray อันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบรองลงมานะครับ จากสีทองนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ป้ายเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Lamborghini Urus Pink ครับ โอ้ย เป็นสีชมพูแบบนี้เลย เบื้องต้นน่าจะเป็นสกินของรถ UAC นะครับ ลายหวานแหววใช้ได้ครับ นอกจากนั้นก็จะมีสีเหลืองด้วยนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น Lamborghini Aventador ก็จะเป็นสกินของรถคูเป้ RB หรือว่ารถ2ประตูนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห อย่างเท่ครับ สวยงามมากเลย นี่ครับก็ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ ถึงความสวยงามของสกินรถนะครับ ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขับนะครับ แต่ว่าแค่ได้ขับในเกมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ โอ้โห สีฟ้าสวยงามมาก แล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่เยอะมากๆเช่นกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Lamborghini Centenario ครับ เป็นลายกาลาเซีย หรือว่าลายคล้ายๆกับกาแล็กซี่นะครับ สีม่วงๆ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ เหมือนอยู่นอกอวกาศนอกโลกอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงมีสีดำด้วยครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับสกินของรถ Lamborghini นะ คราวนี้เรามาดูสกินของปืนแบบอัปเกรดได้กันบ้างครับ สำหรับสกินแรกนะครับก็จะเป็นสกินของปืน M762 ลายโจ๊กเกอร์ครับ โดยที่ M762 ลายโจ๊กเกอร์จะมาในวันที่ 2 เดือน 4 ปี 2022 ครับ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ มากันที่เลเวลที่ 1 ครับ รูปร่างหน้าตาของปืนก็จะธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ โอ้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าปืนนี้อัพได้ถึง 8 เวลเลย อันนี้เป็น Q Effect ครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบ Advanced นะครับ โอ้ยก็จะมีแบบคล้ายๆกับแสงไฟ RGB นะครับ มีการเรืองแสงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็สวยงามขึ้นมาครับ ต่อมาก็จะเป็น Q Feed แล้วก็พวงกุญแจครับ นี่ รูปลักษณ์สูงสุดบอกได้เลยว่าเท่มากครับคุณผู้ชม สวยงามสุดๆเลย มันจะมีหน้าของเจ้าตัวตลกนะครับ ที่มันแสดงท่าทางได้ด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ งึกงึกงักงักแล้วก็นี่ครับ รูปแบบของแต่งก็สามารถแต่งเพิ่มสีสันของปืนได้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกล่อง loot box ครับ และในเลเวลที่ 8 นะครับ ก็ต้องมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ของหัวตัวตลกที่จะพ่นกล่อง loot box ออกมาแบบนี้ครับ อ้วกออกมาแบบนี้เลย บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืน M762 ลายโจ๊กเกอร์นะครับ ห้ามพลาดเลยนะ และนอกจากนั้นนะครับ ก็อาจจะมีสกินของเจ้าตัวตลกที่อยู่ในกล่องเดียวกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวตลกแบบนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าตัวตลกบาลอนนั่นเองที่มันเป็นลายที่อยู่ในปืนนั่นเองนะครับ และที่น่าสนใจไม่แพ้ M762 ลายโจ๊กเกอร์นั่นก็คือปืน UMP 45 ลาย 8 บิตครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยปืน UMP 45 เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปืนที่ใช้ได้ง่ายมากๆ แล้วก็หาง่ายด้วยนะ รูปร่างหน้าตานะครับ แล้วก็นี่ครับ Q Effect หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้ครับคล้ายๆกับปืนของเล่นนะ kill feed ครับ แล้วก็รูปลักษณ์สูงสุดนะครับ อันนี้มันปืนของเล่นชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ เอาละครับ ปิดท้ายกันด้วยสกินของกล่องเกลือ ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน 1.9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากล่องไหนมีความน่าสนใจแล้วก็มีสกินไหนสวยๆบ้างนะ มากันที่กล่องแรกครับ กล่องนี้นี่บอกได้เลยว่าชุดนี่โคตรเท่เลยครับคุณผู้ชม เป็นชุดโคม่าวาคารีเซตครับ นี่ครับความสวยของมันก็คือมันจะมีไฟระยิบระยับที่ชุดด้วยนะครับ เป็นไฟแบบคล้ายๆไฟ RGB นอกจากนั้นก็จะมีชุดนี้ครับไวบิดปีเซตครับ ชุดป้องกันโควิดแน่เลยชุดนี้ ต่อมาก็จะเป็นชุดในกล่องคลาสสิกกันบ้างครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะมาในวันที่ 5 เดือน 4 ปี 2022 นะครับ นี่ชุดคล้ายๆกับเป็นชุดของนักปั่นจักรยานหรือว่านักขับรถอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาเป็นกล่องพรีเมียมกันบ้างครับ โดยที่กล่องนี้นะครับจะมีความน่ารักบ้องแบวนะครับ แล้วก็จะมาในวันที่ 12 เดือน 4 ปี 2022 นั่นก็คือกล่อง Bunny Friend Set ครับ เป็นกล่องของน้องกระต่ายน่ารัก น่ารักมาก นี่ครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นสายแบลนี่เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ จะมาในรูปแบบของกล่องพรีเมียมนะ นี่มีชุดกระต่ายแบบนี้ให้เราด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ แล้วก็มีสกินของรถซาเล้ง เป็นลายคล้ายๆกับลายขนมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบชุด maid นะครับ ก็จะมีชุด maid มาให้เราได้ทำการเปิดด้วยนะครับ น่ารักมากเลยครับสำหรับชุด maid นะ โอเคครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสปอยสกินที่สวยๆของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 1.9 นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม CrkzTV ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม